นี่คือหมาเพื่อนเราขนปุกปุยมาก ถ้าเราเอาหมาไปโกนขนออกจนหมด หน้าตามันก็จะอุบาทมาก แล้วก็เหลือตัวนิดเดียว แต่ถ้าลองมานึกดูเนี่ย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทุกชนิดก็มีขนหมด ขนดูจะเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปมากในอาณาจักรสัตว์ ยังไม่นับว่าลิงทุกชนิดบนโลกมีขนหมด มนุษย์ซึ่งถ้าคิดไปก็เป็นลิงสปีชีส์หนึ่งทำไมไม่มีขนบ้างอะแล้วคือไม่มีขนอยู่คนเดียวด้วยประเด็นอะอะไรทำให้ขนของเราหดหายไป ก่อนอื่นเลย เมื่อราวๆ 1.2 ล้านปีที่แล้วอะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น บรรพบุรุษของเรา Homo Erectus เริ่มมีผิวที่คล้ำขึ้น คือคนเราอ่ะก็มีผิวหลายโทนใช่ปะขาวน้ำตาลดำ นี่คือเมลานิน เมลานินมีคุณสมบัติในการป้องกันผิวจากรังสี UV จากดวงอาทิตย์ ในขณะเดียวกันเมลานินก็ทำให้ผิวคล้ำ เพราะว่ามันมีสีน้ำตาล ยิ่งเมลานินเยอะผิวก็ยิ่งคล้ำ ดังนั้นคนที่มีบรรพบุรุษมาจากบริเวณใกล้เส้นสูงสุดก็จะมีผิวคล้ำกว่าคนที่มาจากตอนเหนือ เพราะว่าคนพวกนี้โดนแดดเต็มๆกว่า ทีนี้มันมาเกี่ยวอะไรกับขน คือขนนะมีคุณสมบัติในการป้องกันผิวจากรังสี UV เหมือนกัน ถ้าบรรพบุรุษของเรายังมีขนอยู่ ก็คงไม่จำเป็นต้องมีเมลานินมาปกป้องผิวจริงปะถ้าเราเอาหมาหรือลิงชิมแปนซีมาโกนขนออกจนเกลี้ยง เราก็จะค้นพบว่าผิวมันจริงๆอ่ะแทบไม่มีเมลานินเลย ซึ่งก็ make sense เพราะว่าขนมันปกป้องผิวอยู่แล้ว นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อล้านกว่าปีที่แล้วอ่ะด้วยสาเหตุบางอย่าง บรรพบุรุษของเราจู่ๆก็เสียขนไปเฉยเลย งั้นเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการมีขนกันดีกว่า ขนในอากาศร้อนๆของทวีปแอฟริกาเนี่ยมีไว้ป้องกันผิวของสัตว์จากรังสี UV อย่างที่บอกไป แล้วในเวลากลางคืนที่อุณหภูมิตกฮวบ ขนก็สามารถถูกใช้เป็นเหมือนเสื้อกันหนาว กันความหนาวเย็นของยามค่ำคืนได้ด้วย แต่ว่าการมีขนมันก็ทำให้สัตว์ระบายความร้อนได้ลำบาก จะสังเกตว่าเวลาหมาเราเหนื่อย มันก็จะไม่ค่อยเหงื่อออก แต่มันจะหอบแฮกๆแทน ซึ่งการหอบแฮกๆอ่ะมันก็เป็นวิธีระบายความร้อนออกจากร่างกายที่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ถ้าสัตว์อยู่กลางแจ้งนานๆ หรือว่าไล่ล่าเหยื่อจนร่างกายเริ่มร้อนจีเนี่ย มันก็จะต้องพักหรือไม่ก็ต้องไปหลบใต้ต้นไม้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ overheat บรรพบุรุษของเราไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนเสือหรือว่าไฮยีน่า แต่ว่าในขณะเดียวกันลักษณะทางกายวิภาคของเราก็คือเราเดินสองขาใช่ไหม มันก็ทำให้เราวิ่งได้นานมาก มนุษย์เป็นสปีชีส์เดียวที่สามารถทำสิ่งที่เรียกว่า persistent hunting ได้ หรือการล่าอย่างไม่หยุดหย่อน เอาง่ายๆคือกูไล่มึงไม่ทันหรอก แต่ว่ากูจะไล่จนกว่ามึงจะเหนื่อย หรือว่าร่างกาย overheat แล้วก็ยอมแพ้ไปเอง อันที่จริงอ่ะมนุษย์ถ้าถูกฝึกมาอย่างดีสามารถวิ่งติดกันได้ 4-5 ชั่วโมง ซึ่งน้องกวางเจอนักวิ่งมาราธอนเข้าไปก็ไม่น่ารอดนะ จะเห็นว่าถ้าเรายังมีขนอยู่เราก็จะไม่สามารถทำแบบที่ว่าได้ เพราะว่าร่างกายคงจะ overheat มากๆ จนต้องพักก่อน ซึ่งถ้าทำแบบนั้นอ่ะก็ไม่ได้แดกแน่นอน นอกจากเราจะไม่มีขนแล้วอะมนุษย์ยังเป็นสัตว์ที่เหงื่อออกเยอะมาก คือปริมาณเหงื่อเราอะถือว่าเยอะโคตรถ้าเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นๆ เรามีต่อมเหงื่อมากกว่าลิงชิมแปนซีประมาณ 10 เท่า มนุษย์สามารถผลิตเหงื่อได้ 3-4 ลิตรต่อชั่วโมง ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายหนักจริง ซึ่งสัตว์ชนิดอื่นมันไม่มีแบบนี้ เหงื่อเป็นวิธีระบายความร้อนชั้นยอดเลย เหงื่อที่เกาะอยู่ที่ผิวหนังทั่วตัวเราจะดูดซับความร้อนจากร่างกาย แล้วก็ระเหยหายไป เมื่อเหงื่อระเหย ความร้อนในร่างกายก็จะหายไปกับมันด้วย การที่เรามีขนสั้นๆ บางๆ อยู่บนผิวทำให้เหงื่อระเหยเร็วขึ้น ซึ่งก็เท่ากับระบายความร้อนได้เร็วขึ้นไปด้วย แต่ว่าสาเหตุที่เรายังมีขนอยู่บนหัวหรือว่าที่เราเรียกว่าผมเนี่ย มันเป็นเพราะว่ากระบาลเราอะเวลาวิ่งกลางแจ้งมันจะโดนแดดเต็มๆมาก ถ้าไม่มีขนอยู่บนหัวแล้ววิ่งนานๆเนี่ย สมองสุกแน่นอน แต่ว่ามันก็ติดอยู่เรื่องหนึ่งคือถ้าเราไม่มีขนแล้วตอนกลางคืนทำไง เราไม่หนาวตายเหรอ บรรพบุรุษของเราก็ดันโกงอีก เพราะว่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถเอาขนของสัตว์อื่นมาห่อหุ้มร่างกาย หรือก็คือมีเสื้อผ้านั่นเอง แถมยังจุดไฟได้อีก สรุปคือด้วยเงื่อนไขทางกายวิภาค แล้วก็เงื่อนไขในการหาอาหารของบรรพบุรุษเราเนี่ย รวมทั้งการที่มันฉลาดมากทำให้เราทุกวันนี้ไม่ได้มีขนเหมือนกับหมาเพื่อนเรา ดังนั้นวันหลังถ้าออกไปเดินเล่นแล้วเจอหมาหอบแหกๆลิ้นห้อย ก็จงดีใจซะว่าคุณมีระบบระบายความร้อนระดับพรีเมียมอยู่ในตัว เอาล่ะเดี๋ยวก่อน ถ้าใครอยากสนับสนุนพูดสามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะ